วิดีโอนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อมนุษย์เงินเดือน หรือคนที่กำลังจะเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่มีความฝันที่อยากจะเริ่มสร้างธุรกิจแรกขึ้นมาเป็นของตัวเอง ผมใช้ 6 หลักการนี้ในการเริ่มธุรกิจแรกของตัวเองขึ้นมา มันทำให้ผมเริ่มได้จริงภายใน 7 วัน ไม่ต้องลาออก ไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะ มาดูไปด้วยกันเลยครับ หลักการแรกสร้างธุรกิจจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ตอนผมเริ่มผมไม่ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ ไม่ได้ใช้เวลาหลายปีเพื่อที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผมใช้ทักษะที่มีอยู่แล้วจากงานอดิเรกหรืองานประจำ คุณรู้อะไรไหม ถ้าเกิดคุณต้องไปเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ คุณอาจจะใช้เวลาครึ่งปี 1 ปีหรือ 2 ปี เมื่อถึงเวลานั้น AI อาจจะทำสิ่งนั้นได้แล้ว แล้วคุณจะทำยังไง แต่ถ้าเกิดคุณใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่คุณมี งานอดิเรกที่คุณชอบ หรือปัญหาที่คุณเคยแก้มาก่อน คุณจะสามารถเริ่มมันได้เลย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพ แค่คุณรู้ดีมากกว่าคนทั่วไป 10-20% คุณก็เริ่มได้แล้ว แต่มีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่ง คุณต้องแน่ใจว่าสิ่งที่คุณทำนั้นแก้ไขปัญหาได้จริง ไม่ใช่สิ่งที่แค่ฟังดูดี หรือว่ามันน่าสนใจเท่านั้น คนจะจ่ายเงินให้กับคุณก็ต่อเมื่อคุณแก้ไขปัญหาได้เท่านั้น หลักการที่ 2 ใช้ช่องทางออนไลน์ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเกิดคุณกลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วผมบอกว่าแต่ละวันคุณต้องออกไปหาลูกค้า 10 คน คุณก็คงตอบผมว่าไอ้ <laughs> แล้วมึงจะอะไรนักหนากับกูวะ แต่โลกออนไลน์มันเปลี่ยนเกมนี้ไปเลย คุณสามารถสื่อสารถึง100 คน 1,000 คน หรือ 10,000 คนได้ในคลิกเดียว หรือในวันที่คุณมูดไม่ดี เหนื่อยแล้วไม่อยากออกไปข้างนอก คุณสามารถนั่งจิบกาแฟอยู่บ้าน ค่อยๆตอบคำถามลูกค้า และค่อยๆอัพมูดขึ้นมาทีละนิดก็ได้ นี่คือข้อได้เปรียบของการใช้ช่องทางออนไลน์ในการเริ่มธุรกิจ นี่คือพลังของโลกออนไลน์ที่คุณจะต้องเอามันมาใช้ และที่สำคัญคุณสามารถเริ่มได้จากโซเชียลที่คุณมีอยู่แล้ว หลักการที่ 3 วางแผนงานให้อยู่ภายใน 1-2 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น เรามายอมรับความจริงกัน ในแต่ละวันคุณมีเวลาไม่มาก ยิ่งถ้าคุณมีลูกมีครอบครัวด้วย เวลาคุณจะยิ่งน้อยลงไปอีก แต่ผมเชื่อว่า 1-2 ชั่วโมงต่อวัน ถ้าคุณตั้งใจจริงๆ คุณจะหามันได้ มันอาจจะเป็นตื่นนอนเร็วขึ้น 1 ชั่วโมง ก่อนกินข้าวเย็น 1 ชั่วโมง หรือก่อนนอน 1 ชั่วโมง เวลาน้อยๆที่คุณเห็นเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคน รวมถึงตัวผมเองมาแล้ว แต่เทคนิคที่ผมใช้ก็คือ ในแต่ละวันผมจะทำแค่ 1 อย่าง และผมจะย่อยมันให้มันสามารถทำสำเร็จได้ภายใน 1 ชั่วโมง ตัวอย่างเช่น ตอนคุณเริ่มหาไอเดีย คุณอยากกำหนดว่าจะต้องหาไอเดียให้ได้ภายใน 1 ชั่วโมง เพราะผมบอกเลยว่า 1 ชั่วโมงมันไม่พอให้คุณหาไอเดียและลงรายละเอียดทั้งหมด แต่ให้คุณแบ่งเป็น 1 ชั่วโมงย่อยๆแบบนี้ วันที่ 1 วิเคราะห์ตัวเอง หาไอเดียที่มีอยู่แล้วใช้เวลา 1 ชั่วโมง วันที่ 2 Research คนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำใช้เวลาอีก 1 ชั่วโมง และในวันที่ 3 เขียนสรุปไอเดียและปัญหาที่แก้ได้ใช้เวลาอีก 1 ชั่วโมง ถ้าเกิดคุณจะลุยสร้างธุรกิจในระยะยาว คุณต้องอย่า overload ตัวเอง มีหลายๆคนเริ่มธุรกิจแบบจัดเต็ม ลากยาวจนไม่ได้นอน สุดท้ายทำไม่ได้และก็ยอมแพ้ เพราะว่าเขา overload ตัวเองมากจนเกินไป วางแผนให้ง่าย เก็บความสำเร็จในทุกๆวัน แล้วคุณจะไปได้ไกล หลักการที่ 4 leverage AI ทุกขั้นตอน ตอนเริ่มธุรกิจจะมีสิ่งที่คุณไม่ถนัดเสมอ แต่โชคดีครับ ตอนนี้เรามี AI ที่สามารถช่วยเราในสิ่งที่เราไม่ถนัดได้ และอาจจะช่วยย่นเวลาในการทำงานของเราลดลงได้ถึง 10 เท่า ในการใช้ AI ให้ได้ผล คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดจากที่ว่าจะทำสิ่งนี้อย่างไรด้วยตัวคุณ ให้กลายเป็นคุณจะใช้ AI ในการทำสิ่งนี้อย่างไร ถ้า AI ทำมันได้ให้ AI ทำ แต่ถ้า AI มันทำไม่ได้ คุณค่อยทำมันเอง แต่สิ่งที่ผมแตกต่างกับคนอื่นก็คือ ผมไม่ใช้ AI หลายตัว ผมใช้แค่เท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่งั้นคุณจะเปลี่ยนจากการยุ่งกับคอนเทนต์มากลายเป็นยุ่งกับการบริหาร AI แทน จากเครื่องทุ่นแรงมันจะกลายเป็นเครื่องถ่วงแรงแทน เลือก AI ที่ช่วยคุณได้จริง อย่าใช้เยอะจนมันกลายเป็นภาระ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ผมแชร์มามีคุณค่ากับคุณ ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เลยครับ ในแต่ละอาทิตย์ผมจะมาแชร์เทคนิคเพื่อให้คุณสร้างธุรกิจแรกของคุณได้เร็วและง่ายยิ่งขึ้น หลักการที่ 5 โฟกัสกับ Digital Product เรามายอมรับความจริงกันครับว่าเงินของพวกเรามันไม่เยอะ หลายๆคนอาจจะต้องเริ่มธุรกิจด้วยงบ0 บาทเลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณต้องออกไปหาโรงงาน ซื้อวัตถุดิบสต็อกสินค้า เงินของคุณจะจมไปหมด โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณควรจะต้องโฟกัสกับ Digital Products แต่ Digital Products คืออะไร Digital Products คือสินค้าที่ขายได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ไม่มีรูปร่างอาจจะเป็นไฟล์หรือบริการออนไลน์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น งานบริการอาจจะเป็น Consulting สอนพิเศษ หรือสอนออกกำลังกาย สินค้าอาจจะเป็น e-book ไฟล์ template ต่างๆ คอร์สออนไลน์ เป็นต้น ถ้าคุณไม่มีเงินทุน สินค้าดิจิทัลนี่แหละครับ ที่จะเป็นทางออกเพื่อให้คุณสามารถเริ่มได้ โดยใช้งบแค่ 0 บาท หลักการข้อสุดท้ายและสำคัญที่สุด คุณต้องเริ่มมันให้ได้ภายใน 7 วัน ฟังผมให้ดีนะครับ มีคนมากมายที่มีไอเดียดีๆ แต่เริ่มไม่ได้ เพราะว่ามัวแต่รอ ใน 7 วันแรกจะเป็นวันที่คุณมีพลังมากที่สุด ไอเดียพุ่งกระฉูดที่สุด คุณจะต้องดึงเอาพลังใน 7 วันแรกนั้นออกมาใช้ ผมเองไม่ได้เก่งกว่าคนอื่น ไม่ได้มีวินัยมากกว่าคนอื่น และไม่ได้มีเงินหรือเวลามากกว่าคนอื่น แต่เหตุผลที่ผมสามารถเริ่มธุรกิจขึ้นมาได้หลาย ๆ อัน ก็เพราะว่าผมไม่รอ ทุกโปรเจกต์ที่ผมทำผมจะเริ่มมันภายใน 7 วัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายใน 7 วันจะต้อง launch มันให้ได้ แล้วคุณจะเริ่มมันภายใน 7 วันได้อย่างไร ผมสร้างมันออกมาเป็น framework ที่บอกว่าในแต่ละวัน 1-7 คุณจะต้องทำอะไร และคุณจะต้องมีผลลัพธ์อะไรออกมา framework นี้ผมแจกฟรี เป็นมินิอีบุ๊กอยู่ในลิงก์ด้านล่าง คุณไปโหลดได้เลยครับ มาสรุปกัน ถ้าเกิดคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือกำลังจะเป็นมนุษย์เงินเดือน 6 หลักการนี้จะช่วยให้คุณเริ่มสร้างรายได้ เริ่มสร้างธุรกิจแรกได้ง่ายขึ้น 1. เริ่มสร้างจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ 2. ใช้ช่องทางออนไลน์ในการหาลูกค้า 3. วางแผนงานให้จบภายใน 1-2 ชั่วโมงต่อวัน 4. Leverage AI ใช้ AI เข้ามาช่วยงาน 5. Digital Product จะทำให้คุณเริ่มได้ด้วยเงิน0บาท 6. เริ่มเลยภายใน 7 วัน อย่ารอ ใช้ 6 หลักการนี้คุณจะสามารถเริ่มสร้างรายได้และธุรกิจแรกของคุณขึ้นมาได้ครับ และจำไว้อย่ารอเริ่มเลยวันนี้ อย่าลืมครับ ถ้าเกิดคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มในวันนี้ คุณสามารถไปโหลด framework เริ่มธุรกิจภายใน 7 วันได้ฟรีที่ลิงก์ข้างล่างเลย และถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดตอนนี้เลย เพราะว่าในอาทิตย์หน้าผมจะมาสอนเทคนิคในการหารายได้แรกภายใน 7 วัน แล้วพบกันครับ